ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นานๆจะมีราคานี้หลุดมาทีนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหา Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุด หก จี โฉม Minor Change ปี สองพันสิบแปด วันนี้เพชรยนต์รับมาให้แล้วนะคะ หนึ่ง คัน คันสุดท้ายแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับใครที่ตามหาอยู่นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณพี่ขาไม่ใช้งาน หนึ่งแสนห้าหมื่น โลค่ะ เป็นรถปลดประจำการอีกด้วยนะสำหรับคันนี้บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันเลยสภาพสวยๆกริบๆเลย ใครที่ตามหาอยู่นะคะ แนะนำคันนี้ได้เลยค่ะพี่การันตีโครงสร้างมาให้แล้ว ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนค่ะพี่เป็นรถใช้งานมามือเดียวประวัติศูนย์เลยนะคะ สนใจเรทคันนี้ไปดูคลิปเต็มให้จบด้วยนะ รับรองได้ไปสวยคุ้มค่าราคาแน่นอนค่ะคุณพี่คะไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาเจอเจอกับนุชอีกเช่นเคยค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้จะพามาอัปเดตรถอัลติสเข้าใหม่นะ ต้องบอกก่อนเลยว่าใครนะคะที่มองหางบไม่เกิน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย คันนี้ราคาตั้งขายที่เพชรยนต์นะคะ พิเศษมากเลยนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขาเป็นรถใช้งานมามือเดียวเลยประวัติศูนย์นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆโรงงานเลย รับประกันโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกองใหม่มาแน่นอนค่ะคุณพี่ขาเป็นรถใช้งานมามือเดียวด้วยสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ราคานี้เรทผ่อนฟรีดาวน์นะคะ จะอยู่ที่ หกพัน บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะ ตัวนี้ไม่ใช้งาน หนึ่งแสนห้าหมื่น โลค่ะ สภาพสวยๆเดิมๆรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดหน้ารถกันเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ได้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ รถปี สองพันสิบแปด ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นรถของหน่วยงานปลดประจำการนะคะ ใช้งานมามือเดียวเลยราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ต้องบอกเลยว่าราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เพชรยนต์ไม่ค่อยมีรับเข้ามาบ่อยๆนะคะ นานๆจะมีหลุดเข้ามาให้ หนึ่งคัน สองคันนะ วันนี้นะคะเหลือเพียงแค่คันสุดท้ายแล้วนะ ใครที่มองหาอยู่นะคะ รีบจัดมาได้เลยค่ะพี่คันนี้รถสวยเดิมแน่นอนนะคะ กระจังด้านหน้าอยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีการโดนชนมาแน่นอนนะคะ มาพร้อมไฟหน้าเป็นแบบไฟ multi-reflector โคมไฟใส่กิ้งสภาพสวยเดิมจากโรงงานเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างมาให้แล้ว ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมานะคะ ในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะ สภาพกริบๆเดิมๆนะคะ ไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ ได้เป็นแม็กซี่ two-tone เดิมโรงงานด้วยนะคะ ขอบ ขอโทษทีค่ะสำหรับคันนี้ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะ ขอบ สิบหก ยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ดอกยางยังมีการใช้งานได้ยาวๆอยู่อีกด้วยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดนะคะกระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย เป็นระบบพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกด้านหน้าตัวรถได้เป็น part เดิมป้ายภาษีพรบเดี๋ยวนุชดูแลให้นะคะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมอีกด้วยนะตัวรถสวยๆเดิมๆการันตีมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมานะคะสีประตูด้านข้างเรียบเนียนนะสันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับใครสนใจรีบติดต่อมาหานุชได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง ในส่วนของรายละเอียดภายในวันนี้นะคะ จะได้เป็นคุมโทนสีเบจค่ะเบาะหนังสีเบจสภาพไม่มีช้ำเลยค่ะพี่ๆค่ะสภาพยังอยู่สภาพสวยเดิมจากโรงงานเลย เป็นรถนะคะใช้งานมามือเดียวจริงๆนะคะสำหรับตัวนี้เพราะว่าจะบอกก่อนเลยว่าคันนี้เป็นรถใช้งานนะคะของ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ค่ะพี่คันนี้นะคะบริษัท เค วาย นั่นเองนะคะคุณพี่นะเป็นรถใช้งานไม่ใช้งานแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะมาพร้อมฟังก์ชันอยู่สภาพสวยเดิมจากโรงงานเลยครบๆแบบนี้คอนโซลด้านหน้าอยู่สภาพสวยเดิมนะและในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูค่ะน็อตเดิมโรงงานนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะหัวน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะแผงประตูด้านข้างอยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้อีกด้วยนะคะใครที่ตามหาอยู่นะห้ามพลาดเลยค่ะพี่คันนี้รถสวยนะคะรถสวยมากนะแล้วก็ราคาดีด้วยนุชอยากแนะนำมากๆเลยสำหรับใครที่มองหางบไม่เกิน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยเสาบีหัวน็อตอยู่สภาพสวยเดิมค่ะพี่ขาไม่มีริ้วรอยการแกะไขนะแผ่นเพจเดิมโรงงานอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานแบบนี้อีกด้วยนะภายในกว้างๆสะอาดสะอ้านค่ะสมบูรณ์เลยหลังคานะอยู่สภาพสวยเดิมไม่มีการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมนะคะและในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะกว้างๆแบบนี้เลยตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีเบจภายในกว้างๆนะคะมีที่ชาร์จแบตมาให้แล้วสองจุดเลยนะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูค่ะน็อตเดิมรอยเมคอาร์คนะคะอยู่สภาพเดิมจากโรงงานแบบนี้นะคะไม่มีริ้วรอยการแกะไขหรือว่าเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะคะแผงประตูอยู่สภาพเดิมเลยนะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะตัวกระจกได้เป็นกระจก part เดิมจากโรงงานอีกด้วย และในส่วนของรายละเอียดตัวสีรอบคันคันนี้นะคะแทบจะไม่ได้ทำสีเลยนะคะเพราะว่าตัวรถสวยเดิมมาอยู่แล้วคันนี้รับประกันมาให้แล้วนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะเป็นรถใช้งานของรถหน่วยงานนะคะเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานแน่นอนนะคะคันนี้เข้าตรวจสอบศูนย์ได้เลยนะคะแล้วก็รับประกันมาให้แล้วว่าโครงสร้างหลักเดิมแน่นอนไมล์เดิมแท้โรงงาน หนึ่งแสนห้าหมื่น โลค่ะพี่ไฟท้ายด้านหลังอยู่สภาพเดิมเลยนะคะไม่มีรอยการแตกร้าวไฟท้ายเดิมๆนะคะมาพร้อมไฟทับทิมด้านล่างอยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตาสัญลักษณ์โคราติส หนึ่งจุดหก จี ค่ะอยู่สภาพสมบูรณ์อีกด้วยนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวฝาท้ายค่ะคันนี้นะคะสามารถเก็บสัมภาระได้จุกๆเลยไม่มีการโดนชนท้ายมาค่ะพี่เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะโครงสร้างหลักอยู่สภาพเดิมแบบนี้ค่ะพี่พี่ขานี่เลยนะรอยซิลิโคนอยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้นะใช้เล็บจิ้มเห็นได้เลยนะรถของเรารับเข้าร้านมานะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะพี่การันตีให้เลยและที่สำคัญคันนี้ราคาโคตรดีเลยค่ะพี่พี่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเป็นรถใช้งานมามือเดียวสภาพน้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะและในส่วนของรายละเอียดนะคะตัวนะตัวเอ่อ ยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือนะคะ มีมาให้ครบค่ะคุณพี่ขาคันนี้นะคะ เดี๋ยวเก็บงานให้เพิ่มเติม ล้างสปาให้ใหม่เลย พร้อมขับออกไปเลย ไม่ใช้งานแสนห้าไม่ได้เยอะกับ Toyota Altis แน่นอนค่ะพี่ทำอะไรกับ Toyota Altis ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญคันนี้ปี สิบแปด ราคา สามเจ็ดเก้า ราคาดีผ่อนดีด้วยนะคะ หกพัน บาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆอ่ะมารับชมกันต่อ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางค่ะคุณพี่ขานั่งกันแบบสะดวกสบายได้เลยนะ โครงสร้างอยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะเมคอาร์คหัวน็อตแต่ละจุดนะคะ อยู่สภาพเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ ภายในตัวเบาะไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดค่ะ เบาะเดิมโรงงานอยู่สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ การันตีมาให้เลยนะคะ โครงสร้างหลักเดิมแน่นอน กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมอีกด้วย มองหารถนะคะ มือสองไว้ใช้งานอยู่ราคาไม่ได้สูงมากนะคะ แนะนำได้เลยค่ะพี่คันนี้ มาดูในส่วนของรายละเอียดฟังก์ชันด้านในกันนิดนึงสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ คันนี้ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบห้า กิโล ไมล์เดิมแท้โรงงานนะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะ อยู่สภาพสมบูรณ์เลย ไม่มีริ้วรอยการถลอกด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ และในส่วนของรายละเอียดพวกลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะ คลาสสิกเดิมจากโรงงานเลย มีสาย ยู เอส บี ชาร์จมาให้แล้ว ระบบแอร์นะคะ ปรับมือค่ะ ปรับได้สี่ระดับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดเบรกมือคันนี้นะคะ เป็นเบรกมือนะคะ อยู่เอ่อเป็นเบรกมือที่แบบเป็นดึงนะคะ ยังไม่เบรกมือไฟฟ้านะ แล้วก็เกียร์ออโต้ค่ะ อยู่สภาพสวยๆเลยนะคะ ภายในอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานแบบนี้ค่ะพี่ๆขาสนใจรายละเอียดรีบติดต่อมาหานุชได้เลยนะ คันนี้มีเพียงคันเดียวด้วยราคาดีค่ะพี่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรถใช้งานมือเดียวสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะอ่ะไปกันต่อ นะคะสำหรับตัวนี้นะนี่นะคะ ภายในสวยๆค่ะพี่ๆ แล้วก็นะตัวซอกประตูหรือว่าต่างๆเนี่ยน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะคะ สันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดนะคะสีบรอนซ์เงินสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมไฟ multi-reflector ค่ะ สวยเดิมโรงงานนะคะ สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดรอบคันเลย เป็นรถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์ค่ะคันนี้ใครสนใจนะคะ รีบสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยค่ะพี่ๆขาตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นิดนึงนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่อง Duo วี ที ไอ เดิมแท้โรงงานแบบสี่สูบแบบนี้เลย ฝาครอบเครื่องนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวค่ะ อยู่สภาพเดิม ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องไม่มีริ้วรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มคานหน้าต่างๆ อยู่สภาพเดิมโรงงานเลยน็อตแต่ละจุดไม่มีริ้วรอยการขยับเขยื้อนค่ะพี่รอยเมคอัพรอยกลมๆอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานด้วยนะคะสำหรับใครสนใจเลยคันนี้มาดูรถจริงได้เลยนะคะเมคอัพอยู่สภาพเดิมน็อตแต่ละจุดนะพี่นะคะน็อตยึดฝากระโปรงอยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะนะคะในส่วนของรายละเอียดฝากระโปรงด้านบนนะคะรอยเมคอัพกลมๆหรือว่าสติกเกอร์มอกต่างๆนะคะมีติดตั้งมาให้เห็นสภาพสวยๆเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหา Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะราคาเบาๆนะคะแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะกับทะเบียนนี้เลยนะคะพี่ๆขายอย่ารอช้านะราคาดีๆแบบนี้ไม่มีเข้ามาบ่อยๆนะคะกับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด ราคา ส สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะฟรีดาวน์จัดยอดเต็มคันนี้ผ่อนอยู่ที่ หกพัน บาทตลอดอายุสัญญาเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจ ติดต่อมาหานุชได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด เก้า แปด สอง สำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิดนึงนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะรถอัลติสมือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ